หลักของจิตปัญญาคือหนึ่งรู้จักตนเองสองเข้าใจผู้อื่น เข้าใจสิ่งแวดล้อม เป็นผู้ให้โดยแท้จริง ฝึกว่านอกจากตัวเองรู้แล้ว เราต้องให้เขา มันควรต้องขยายไปเยอะๆหลาย ๆ ที่พอเราทำที่วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมันเปลี่ยนแปลงไม่พ้นก็ติดต่อทางมหิดลว่าอยากทำเรื่องนี้ ก็ทำไปรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 1 ก็ประทับใจ พอรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 นี้มีคนสมัครจองเข้าคิวเลย
ช่วงที่เรียนจิตปัญญาศึกษา อุทานกับตัวเองนะว่าเฮ้ยโลกมันงามอ่ะเราใช้ชีวิตมาเนี่ยเราไม่เคยอยู่บนโลกใบนี้จริง ๆ เลย แต่ทันทีที่เราทะลุออกมาได้เนี่ยเราถึงจะเป็นคนที่เห็นผู้อื่น
บูรณาการไปกับการเรียนการสอนทุกรายวิชา เพราะนั้นในการสอนทุกรายวิชาเราก็จะเอาเรื่องของ Humanized Care เนี่ยเข้ามาสอดแทรก ไม่ได้เป็นคุณครูชี้นิ้วสั่งอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพบว่ามันประสบความสำเร็จมากกว่า
แนวคิดของจิตปัญญาที่ถูกนำมาใช้ว่าด้วยเรื่องจิตใจ จิตใจที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปอยู่กับธรรมชาติด้วย การที่เราจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ยมันช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองได้ด้วย ให้เขาแบบมาบอกข้างในของคนแต่ละคนซึ่งมีอยู่แล้วอะมันมีอยู่แล้วมันไม่ผิด เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะเอื้ออาทรกัน และเรายอมรับถึงความรู้สึกของตัวเราเอง
จิตตปัญญาค่ะ ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ เพื่อให้ได้รู้ตัวเองว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วตัวเราเนี่ยเราเป็นคนยังไง เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจผู้อื่นค่ะ แล้วก็เหมือนในวันที่คนอื่นเขามีความทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามาปรึกษาเราอะค่ะ เราก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้
เรากำลังใส่ใจที่จะไปรักษาที่ฟันคนไข้หรือโรคของคนไข้เนี่ยเรามองคนเรามองที่ไหน ทุกคนจะบอกเหมือนกันเลยว่ามองที่ฟัน มันเลยทำให้เราไม่ได้กลับมาตระหนักว่าเราไม่ได้มองเห็นคนแล้วนะ ถ้าจิตวิญญาณของมนุษย์เราไม่คืนกลับมา ที่จะเห็นมนุษย์เห็นสิ่งต่างๆ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะทำสิ่งดีๆ เพื่อผู้อื่นได้จริง ๆ
จิตปัญญาก็เข้ามาเป็นกิจกรรมเล็กๆอะค่ะ ผู้คนที่มาทำงานรุ่นแรกเนี่ยไปปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงจิตใจด้วยนอกจากร่างกายอย่างเดียวเนี่ยคือจริงๆเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราก็จะบอกเด็กทุกคนนักศึกษาพยาบาลทุกคนเลยว่าคนไข้คือแม่คือพ่อคือญาติของหนูนะเราอยากให้คนเนี่ยได้รับการพยาบาลยังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้น
ต้องบอกว่าเวลาเราทำงานกับในชุมชนเนี่ยเราไม่ได้ไปดูแลกายอย่างเดียว แต่เราต้องดูแลเรื่องของจิตใจ แล้วก็เคารพความเป็นมนุษย์ของคน การรักษาแต่โรคมันคงไม่สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพได้
ก็เห็นว่าจำนวนผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยมี ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะเราน่าจะทำอะไรเรื่องของผู้สูงอายุเนาะอะไรเงี้ยน่าจะมีศูนย์ผู้สูงอายุเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราทำอะไรให้เขาหรือว่าดูแลเขาตั้งแต่ตรงเนี้ยเขาคงไม่ลำบากไปอยู่ตรงนั้นก็หันกลับมาทำอย่างเงี้ยดีกว่าทำเท่าที่ศักยภาพเราทำได้เราก็ทำของเราไปคนหรือว่ากับผู้สูงอายุยิ่งชุมชนอย่างเงี้ยภาษาแต่ละภาษาก็จะต่างกันหมายความว่าก็คือภาษาแบบ ที่เขาเข้าใจง่ายพี่ทำเป็นเหมือนคล้ายๆโมเดลว่าเนี่ยก็คือบอกว่าเนี่ยคือหัวใจนะมันบีบเลือดไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่กินยาไม่มีตัวคุมมันก็แตกอะไรอย่างเงี้ย
เราหวังว่าให้สังคมเนี่ยคือมีหน้าที่อะไรใครก็ทำไปตามปัจจัยที่ทุกคนมีถ้าทุกคน มีความสามารถทำอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็ทำไปให้ทุกคนก็คิดถึงภาพรวมเป็นที่ตั้งทุกคนทำหน้าที่กันไปมันก็อยู่ในทำนองคองธรรมที่มันควรจะเป็น
ถ้าทำคงที่ต่อเนื่อง แล้วก็ใช้ขยายไปหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานใดก็จะเป็น มักเป็นผล ที่ดี
จิตปัญญาก็คือเป็นการสร้างหัวใจความเป็นมนุษย์ก่อนหน้านี้การศึกษาของเราเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการสร้างทักษะการทำงานการสร้างองค์ความรู้เพื่อที่จะไปป้อนตลาดแรงงานมันจะทำให้คนเก่งมากๆเลยนะครับแต่ประเด็นหนึ่งคือทำให้ขาดมิติของความเป็นมนุษย์หลงลืมมิติของหัวใจไปมันก็เกิดปัญหาต่างๆทั่วโลกเต็มไปหมดเลย ทุกปัญหามันสรุปออกมาได้ว่ามันจะเกิดจากการแปลกแยกของมนุษย์ใน3ระดับ คือแปลกแยกกับตัวเองแปลกแยกกับผู้อื่นแล้วก็แปลกแยกกับธรรมชาติก็คือทำยังไงให้คนกลับมา connect กับตัวเอง connect กับผู้อื่นแล้วก็ connect กับธรรมชาติให้มากขึ้นนะครับ แล้วการที่เราจะ connect กับสิ่งต่างๆได้เนี่ยเราต้องกลับเข้ามาดูตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เป็นการเรียนรู้เพื่อขยายใจมนุษย์ครับขยายใจให้มันมีพื้นที่สำหรับคนรอบข้างมากขึ้นไม่ได้มีแค่เราอย่างเดียวแล้วก็มีพื้นที่สำหรับชุมชนมีพื้นที่สำหรับธรรมชาติจิตปัญญาเกิดขึ้นด้วยหลักสูตรปริญญาโทนะครับก็คือเป็นหลักสูตรทางด้านศิลปศาสตร์แต่พอเราทำมาสักประมาณ 4-5 ปีเนี่ยมันเริ่มมีสถาบันการศึกษาอื่นเริ่มรู้จักแล้วอยากเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นก็เลยเป็นหลักสูตรอบรมต่างๆเกิดขึ้นมานะครับในหลักสูตรแรกก็จะคือรู้จักตัวเองรู้จักคนอื่นและครั้งที่2ก็คือมาเรียนรู้กับธรรมชาติเพราะธรรมชาติจริงๆแล้วมนุษย์เราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราจะใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องมือที่จะฝึกเรื่องของความสงบนิ่งได้เห็นถึงว่าประสาทสัมผัสต่างๆของตัวเองเนี่ยมันมีความลึกซึ้งมากแค่ไหน
จับรูปให้ทั่วเขาจับตัวให้ขาห้ามดิ้นนะคะ จับดู มันไม่เหมือนใคร
กว้างนะคะ แล้วมองตรงไม่ต้องหมุนคอเนาะ ลืมเลยค่ะพี่
กิจกรรมสุดท้ายก็คือการฝึกใช้ใจใจซึ่งเป็นอะไรเรื่องนามธรรมที่มันยากมากเลยจะฝึกใจยังไงเราก็จะให้เขาใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำไปว่าความรู้สึกนี้จะนำไปที่จุดที่เขาสนใจที่สุดด้วยใจที่ว่างด้วยใจที่มีสติเนี่ยแล้วบางทีมันจะเกิดความหมายบางอย่างเข้ามาในจิตใจมันเป็นการค้นพบความจริงบางอย่างที่สามารถจะเอามาตอบโจทย์ในชีวิตเขาได้อยู่ครับ
เป็นต้นไม้ชีวิตครับผม ผมมองว่าต้นไม้มันเป็นสถาปัตยกรรมทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดครับ มันยืนหยัดด้วยตัวของมันเอง มันเติบโตด้วยตัวของมันเอง มันผ่านร้อนผ่านหนาว มันเติบโตมันมีใบที่หล่น ก็เปรียบเหมือนปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เจออุปสรรคปัญหาเพื่อจะเติบโตขึ้น
ก็คือเดินไปแล้วไปแบบเห็นจุดสีม่วงๆอยู่ตรงพื้นหญ้าซึ่งเป็นจุดเล็กมากอะไรเงี้ยค่ะก็เจอตรงนั้นคือเขาเป็นลักษณะที่เป็นดอกเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางอย่างที่เราผ่านมาค่ะเราอาจจะแบบอยู่คนเดียวหรือว่าโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเขาที่แบบ ตั้งอยู่ดอกเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่จริงๆเขาก็มีความสวยงามของเขาอยู่ ในสภาพพื้นที่ที่แบบไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เห็นต้นหอมมันงอกขึ้นมากลางดินที่มันแข็งแข็งแดงๆอะค่ะซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะของต้นหอมที่มันจะมาเกิดอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางต้นสนที่มันสูงตระหง่านทั้งหมด มีกอหอมกอเดียวที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่มาได้ยังไงประคองตัวเองมาได้ยังไง จนดินมันแข็งจนหัวมันโผล่ขึ้นมาไม่มีเปลือกห่อหุ้มเลยค่ะมันน่าสงสารมาก แต่ต้นมันก็เขียวแบบพยายามที่ จะชูขึ้นมาให้เห็นว่าฉันเป็นต้นหอมที่อยู่ได้ตรงนี้มันเก่งมากค่ะมันก็เลย ได้เป็นพลังขึ้นมาว่าเฮ้ย เรานะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ให้ถูกที่ ตลอดหรอก เราสามารถอยู่ได้เป็นตัวเราเนี่ยแหละเราก็อยู่ได้อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้อยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่การปรับตัวของเรา
เรามีความรู้สึกว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วมันเป็นไปได้ยังไงว่าเราจะไป connect กับต้นไม้ใบหญ้าอะไร ตอนแรกคิดว่ามโน เฮ้ยเสียงที่น้ำไหล เสียงลม เสียงไผ่ สีซอ เฮ้ยเราทำไมได้ยินเป็นเสียงเหมือนเสียงดนตรีขับกล่อมล่ะ คือการสอนนะคะที่เราเหนื่อยมาก จะต้องตัวชี้วัดนั่นนี่โน่น เราจะต้องเน้นเรื่องการประเมินเด็กจะต้องอ่านได้เขียนได้ เด็กจะต้องเข้าใจตามตัวบ่งชี้นั้นนี้โน้น คือทุกอย่างมันรุมเร้าหมดเลย แต่ทีนี้เราพอเราโดนรุมเร้าด้วยเกณฑ์ต่างๆ เด็กก็โดนจากเราอีกเหมือนกัน แล้วมันก็อึดอัด ห้องเรียนมันก็ดูแบบเคร่งเครียด มันดูไม่มีความสุขอะค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะเปิดใจเด็กได้นะคะก็เลยเอากระบวนการตรงนี้ไปใช้ เพราะว่าเริ่มต้นจากตัวเองจากที่แบบดื้อด้าน มั่นใจสูงอีโก้ตัวใหญ่มาก มันเปลี่ยนจากที่อัตตาแบบตัวโตมาก ฉันจะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่พวกเธอ ฉันรู้ ฉันเก่ง เธอจะต้องรู้เหมือนฉัน แต่มันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ครูขอเรียนรู้ไปกับหนูนะ เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งของการสอนเรามีความสุขอะค่ะ แล้วเด็กๆก็มีความสุข เด็กๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่อนคลายนะ
รู้สึกว่าจิตปัญญาเป็นตัวเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่โครงการนี้ไปใช้มีเด็กแกนนำครูแกนนำ 4-5 คนก็เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่ต้องบอกว่ากะทิน้ำสุดท้ายเก่งมาเลยเกเรไม่มีความรู้หรือว่าเรียนไม่ประสบความสำเร็จในระบบเนี่ยอบรมแล้วเปลี่ยนมีความรับผิดชอบทำกิจกรรมมีความรับผิดชอบให้เขาพอบ่มเพาะเด็กเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องไปแตกหน่อขยายเครือข่ายออกไปอบรมให้กับครูอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ทำให้เรารู้เลยว่าข้างครูเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รักองค์กรเข้าใจตัวเองแล้วเข้าใจเพื่อนรอบข้างแล้วทำงานก็เป็น มีความสุขอะ Happiness College ต้องว่าอย่างนั้นโครงการจิตปัญญาที่ทางมหิดลได้ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นมรรคเป็นผลแล้วก็เป็น how to ที่สำคัญที่อยากจะให้นำไปใช้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับตัวใกล้กับตัวเองแล้วนักเรียนก็ยังได้แล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือว่าจะทำให้สังคมรอบข้างมีความสุข เรื่องนำหลักคิดหลักการของจิตปัญญาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ด้วยกระบวนการเครื่องมือไม่กี่ตัวนะครับแล้วเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถ่ายทอดไปสู่เด็กและผลตอบรับเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงศาสตร์นี้จะเป็นการพัฒนาที่คิดวิธีทำที่ดีมากขึ้นเพราะเรามีหลักคิดง่ายๆว่าเข้าใจตัวเองก็คือมีสติกับตัวเองเข้าใจคนอื่นก็คือใจเขาใจเราแล้วก็เข้าใจสิ่งแวดล้อมเข้าใจสภาพนะครับสังคมต้องอยู่ด้วยความสมดุลนะครับถ้ามีใจรู้จักเสียสละรู้จักแบ่งปันรู้จักให้อภัยสังคมจะสงบสุขคนรอบข้างก็จะมีความสุขต้องการจะขับเคลื่อนตรงสิ่งนี้ ไปสู่ผู้เรียนทุกกลุ่มทุกห้องเรียน ซึ่งตอนนี้ทำอยู่แล้วเสียงตอบรับออกมาดีมากๆครับ
กระบวนการจิตตปัญญาได้มาใช้ในส่วนของหลักคุณธรรม เป้าหมายคือทำให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง มีความซื่อสัตย์สุจริตอดทน เพียรสติปัญญา แล้วก็แบ่งปันได้ โดยเริ่มจากผู้เรียนมองจากสิ่งรอบตัว ผู้เรียนจะสามารถฟังอย่างลึกซึ้ง เข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากขึ้น แล้วก็ฝึกให้นักเรียนรักธรรมชาติ โดยผ่านกระบวนการวาดภาพ ฉันกับธรรมชาติ รอบตัวบ้านของเขา ฝึกใจของผู้เรียนให้ละเอียดอ่อน โดยฝึกจากตัวเอง จากนั้นมันจะนำสู่ฐานปฏิบัติคือฐานกายนะคะ ฐานกายแล้วก็ฐานสมอง เด็กนักเรียนรู้จักคิดออกแบบก็จะพัฒนาทั้ง 3 องค์ได้ครบถ้วน สามารถนำสู่ความมีชีวิตที่มีความสุข และมีงานมีอาชีพของตัวเองได้อย่างแน่นอน
ค่ะ ที่วาดรูปนี้นะคะ ได้ระบายความรู้สึกของตัวเองลงไปในภาพวาดลงในเส้นระบายสีนี้ค่ะ รู้สึกว่าได้กลับไปทบทวนรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นค่ะ
จิตตปัญญาหรือว่าการสอนนอกกรอบมาใช้ คือผู้เรียนนั้นสามารถที่จะนำไปใช้ตนเองและครอบครัวรวมไปถึงสังคม ให้เขานั้นเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเอง รู้จักคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่ากิจกรรมของสัตว์สี่ทิศนั้นนะคะทำให้ผู้เรียนเข้าใจในส่วนของตัวเองนะคะ การเช็คอินก็ทำให้ผู้เรียนนั้นมีสตินะคะ การที่มีสติก็จะเกิดปัญญาในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ทุกๆอย่าง นะคะ แล้วก็เสียงสื่ออารมณ์ ผู้เรียนจะชื่นชอบกิจกรรมนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่านักเรียนจะได้ฟังเสียงต่างๆ รู้เท่าทันเสียงต่างๆ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ผ่านสี ผ่านเสียงเพลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นการคิด create งานในแบบฉบับของตนเอง เต็มไปด้วยกิจกรรมจิตปัญญานะคะ นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังได้ความสุขกลับไปด้วย
ในส่วนของการเรียนกฎวิชากฎหมายพาณิชย์ที่บวกกับกิจกรรมจิตตปัญญา กิจกรรมที่ชอบคือกิจกรรมสัตว์สี่ทิศค่ะเพราะว่าทำให้เรารู้ เกี่ยวกับนิสัยของแต่ละบุคคลทำให้เราเข้าถึงแต่ละบุคคลได้อย่างง่าย รู้สึกดีมากๆเลยนะคะกิจกรรมนี้ทำให้เรารู้จัก คนได้ง่ายขึ้นทำให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โดยจุดประสงค์จะต้องทำงานเป็นทีม แล้วก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยกิจกรรมที่ได้นำมาประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องของการสะท้อนภาพวาดให้เด็กเนี่ยวาดภาพนะคะกว่าจะมาเป็นตัวฉันมีอะไรหล่อหลอมมาเป็นเราในวันนี้บ้าง และจากนั้นก็ให้เด็กได้แลกเปลี่ยน เล่าเรื่องของแต่ละคนให้เพื่อนฟัง เขาจะได้เอาทักษะการฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยไปฟังนำเสนอหน้าชั้นเรียน ในกระบวนการจิตปัญญาก็ได้ประยุกต์อย่างน้อยเพื่อให้เด็กได้ใช้ฐานใจในการที่จะทำงาน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีใจสิ่งที่เราทำก็มักจะยิ่งใหญ่เสมอ
กิจกรรมที่ได้ทำคือกิจกรรมการวาดภาพกว่าจะมาเป็นฉันในวันนี้ และการรับฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรม คือการได้ทบทวนตัวเองเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมา ได้ออกความคิดเห็นในกลุ่มเพื่อน การรับฟังความคิดเห็นกัน การเข้าใจกันในมุมมองที่ต่างกัน
กิจกรรมแยกตัวอักษรสื่อความหมาย จุดประสงค์ต้องการให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้รู้ความหมายในชื่อของตัวเอง และเพื่อสร้างคุณค่าของตัวเอง แล้วก็นำมาถ่ายทอด ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาทักษะการพูด จากนั้นถึงจะเป็นการพัฒนาทักษะในเรื่องของการเขียน เมื่อนักเรียนนักศึกษาได้เรียนกิจกรรมนี้แล้ว มีความกล้าในเรื่องของการแสดงออก ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูด
กิจกรรมแยกชื่อสื่อความหมายนะคะทำให้เราได้รู้ความหมายของชื่อแต่ละชื่อ
ทำให้กล้าคิด กล้าพูด กล้านำเสนอและแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ
ได้นำไอเดียในเรื่องของจิตตปัญญามาใช้ ผมก็เลยสอดแทรกในหนึ่งกิจกรรม จึงเอาเรื่องของการขอบคุณเข้ามาใช้ครับ ขอบคุณในที่นี้ผมก็ให้ 3 คำก่อน กับการที่นักเรียนแต่ละคนเขาอยากขอบคุณครับ เป็นขอบคุณสิ่งที่เขาเกิดขึ้นในชีวิต เป็น mind map ก่อน โดยการระดมความคิดของแต่ละคน ซึ่งเกิดจากการวางแผนของสัตว์สี่ทิศด้วยนะครับ แผนภาพการประมวลผลเป็นตัวเขาเองครับว่าการแสดงของเขาเนี่ย แบ่งออกเป็นการแสดงออกทางภายนอกและจิตใจ การที่เรากิจกรรมจิตปัญญามาใช้ ผมก็เชื่อว่าการทำกิจกรรมในการขอบคุณ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการลำดับความสำคัญที่เกิดขึ้นต่อตัวเขาเอง ต่อชีวิตเขา แล้วก็ต่อสิ่งที่เขาจะเป็นไปในอนาคตครับ
สิ่งที่ดิฉันได้จากการทำแผนผัง การขอบคุณบุคคลที่อยากขอบคุณนะคะ ดิฉันเลือกเป็นขอบคุณตัวเองค่ะทำให้ดิฉันเนี่ยได้คิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้จักรักตัวเองกอดตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองกับตัวเองมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้จากการขอบคุณตัวเองนะคะ ดิฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็หันมายิ้มกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกดีกับการที่ได้ขอบคุณตัวเองค่ะ